มาจองเที่ยวบินราคาถูกกันเลย
กินเขาหาเห็ดใส่ย่างกินปะ
บินได้เยอะกว่าในราคาเบาๆ
เนาะ
ด้วยตั๋วราคาประหยัดที่ ทริป ดอท คอม
เงินกูแฮ่งเหลืออยู่เท่าใดหนึ่งอยู่ว่าต้นเดือน
ไม่ไส้ย่างมัน มันโลไม่เท่าไหร่แหละไม่แพงหรอก
สีสาย จูงควาย เอนกายแล้วสิ้น ตามใจเองเถิดแก้ว
ถ้าถ้าผูกไปเลยนะเล่นถูกกันดี
จะย้อมไหมคะผมอ่ะ
ยอมค่ะมืออื่นเนาะ
เออ แม่ของข้า
เนี่ยเขาย้อมผมสีน้ำตาลใช่ไหม
เองจะแค่ข้าไม่ว่า
อันนี้เผื่อได้ไปย้อมเป็นสีดำอีก
สักน้อย มันใส่กางเกงสวย ถ้าเองชังกางเกงขากล้วย
อืม
คือกระตุกดูแทะ โอ้คือกระตุกแทะ เอาเมื่อกี้ออกไปดูสตอรี่ อยากจะทิ้งข้าให้เฝ้ารอ
รู้ได้ดิเล่นมวนเนาะเกม
ความตาย
อีหยัง
มันกู ฟังดู
ปิดไฟเล่นเกมแล้วก็โดน
ข้าส่งข้าเสริมคำพูดบ้านข้า
ข้าแต่งกับเอ็งเอ็งเป็นของ
เองเป็นของข้า ใครเรียกพันยาแต่ข้าไม่
ใครเรียก ข้า ไอ้หนุ่มบ้านนา มันใส่กางเกง
เป็นคนอำเภออะไรครับอำเภอเมืองยางค่ะรู้จักกันไหมน่ะ
กางเกงขาคู่
แล้วแกไม่ทำงานนี้
เมืองยางนี่ไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอก
เช้าอ๋อไม่ได้ทำค่ะ พรุ่งนี้เออวันนี้หยุดเด้ จะทิ้งข้าให้เฝ้ารอ ความตาย
ทำไมแถวบ้านเขาได้แบบได้ผัวแบบ แถวบ้านค่ายลิงเนี่ย ได้แถวบ้าน
<laughs> กูบ่รู้
ค่ายลิงแบบเยอะมาก
อู้อดีเด้อบ้านเฮามาอยู่เมืองจั่งใดกลับไปได้บ้านเจ้าของคือเก่า
อีหลีเห็นพวกเห็นพวกพี่ออบ่พี่ออพี่บอมอ่ะก็บ้านโน้นขับโน้นไผ่
ไปได้อำเภอเดียวกันคือเก่า อืม หาเที่ยวได้แก
กับเอ็งเป็นของข้า
เอ้ยพักผ่อน เอ้า
ใคร
ก็นี่เดะพักผ่อนอยู่นี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนี่ นั่งสบายสบายไม่ได้ไปไหนเลยนี่
อืม ถ้าไปเที่ยวก็หมดเยอะอะ
ยิ่งร้านเหล้ายิ่งหมดเยอะ
จริง เห็นแต่เอามาเรื่อยๆเนาะเอามาเรื่อยๆเอามาเรื่อย
อ๋อหาเที่ยวเด็กแกเออ พักผ่อน หมายถึงว่า วันหยุดก็ไปหาเที่ยวอย่างนี้เหรอ
ๆอืม
หาเที่ยวไหนเหรอ
อุ้ยพิงสว่างอุ้ยท้องฟ้าสวยมาก อืมเห็นไหม
สวยเหมือนเขาเลย
อุ้ยแสดงว่าทางบ้านเราสว่างกว่า
โอ้ยบ้านเราแป๊บเดียวมันก็เช้าแล้ว พระอาทิตย์ยังสวย ก็บ้านเองน่ะ วันนั้นเขากลับกับพี่ วันนั้นเขากลับกับพี่เขยเขาเนาะ
อืม
แบบแล้วพากลับทางบ้านเมืองจากอะ แล้วแบบทางนั้นมันเป็นนาอย่างสวยแล้วเนี้ยพระอาทิตย์ขึ้นอะ
ทางโค้งเยอะเนาะ
อย่างสวย
แต่ว่าเขาไม่ชอบตรงโค้งมันเยอะอะ
แถวแถวสามสิบลงเหล่านั้นล่ะ ฮะ
อุ้ยเขาอยากดูโจอี้ตอนนั้นเขาไปดูโจอี้ใช่มทสองอะ คนแบบเยอะมากเลย
อืม ไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตในเมืองมันน่าไปก็จริงนะแต่แม่งคนแบบอู้
คนมันเยอะ
ไม่สู้เว้ยขนาดงานย่าโมน่ะกูได้ถ่ายคลิปอะไรนะโอลิมันเดย์ก็โอเคละ
อืม ปีหน้าเขาจะได้เที่ยวศรีสะเกษไปเนาะพิงเขาไม่ได้ไปมาสองปีละ
ไปริมผาไหมวันไหน ไปวันไหนอีกอู้ บ้านนาที่ชื่อปราณีแม่อีแกม
เออทีนี้ เอ้ยพิงคิดว่ามอไซค์เราดันถึงกาญจนบุรีไหม
ได้
ถ้าแบบเดิมๆอ่ะ
ได้นะ
เขาอยากไปกาญจนบุรี
รอบัตรขายอ๋อ
แบบปีหน้าแบบไอเนี่ย
อยู่เมืองกรุงเท
ถ้าเขาไม่ได้ขึ้นไปทำงานเนี่ย
พ คนโคราชเด็กแกเอ๋ยอยู่อำเภอเมืองยางอะรู้จักไหมไม่มีใครรู้จักอำเภอบ้านฉันดอก
ไม่มีใครรู้จักดอก
มันอยู่ในหลืบเกินไป
จะ คือบ้าน
เอาเงินมาโอนมา
คือนางลา
อ๋อไม่รู้ครับเห็นแม่บ้านฉันไม่มีใครรู้จักดอก แถวท้ายปะแถวแถวปะทายนี่แก
แถวแถว
ใช่อยู่ติดกับปะทายเลยอำเภอบ้านฉันอะ
ก็ไม่ติด
ติด
หลายดอก
ติดปะทายติดชุมพวงติด
ติดไทยสงฆ์
ติดไทยสงฆ์ติดบุรีรัมย์ไปงั้น
ติดคูเมืองติด
ใช่ นั่นไม่ใช่รู้เออทำไมแกรู้ล่ะแกคนที่ไหนนี่ เสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ก็บอกอยู่คนโคราชเนอะก็คนโคราชแกอยู่อำเภอไหนล่ะ น่าจะเคยผ่านอยู่ครับใช่ไหมคะเอ่ออยู่ติดอำเภอลำธเมนชัยอะค่ะ อยู่ติดหลายอำเภอใช่ไหมเลย เหมือนเป็นทางผ่านมากกว่าเนาะบ้านเราอะ
อืม